วิมานสวนผัก ตลาดใหญ่ของอำเภอที่ฉันอยู่ เป็นห้องแถวไม้ปลูกเรียงราย ไปตามริมฝั่งคลอง อย่างยาวเหยียดถึงกิโลเมตรเศษ เป็นห้องแถวหันหน้าเข้าหากัน มีถนนทอดคั่นกลางโดยตลอด ฟากหนึ่งอยู่บนบก อีกฟากหนึ่งเป็นแผงลอยหันหลังลงคลอง ฟากแผงลอยนี้เว้นระยะประมาณร้อยเมตร จะมีสะพานท่าน้ำให้ ชาวบ้านใช้ร่วมกันเป็นช่วงๆไป ฉันกับก๋งอยู่ในตลาดเก่า ซึ่งอยู่หลังห้องแถวใหญ่ หัวใจของอำเภอนี้อีกทีหนึ่ง เป็นห้องแถวเพียงสั้นๆ ขนาดประมาณ สามสิบ ห้อง สองแถวหันหน้าเข้าหากัน มีทางเดินเป็นดินปรับเรียบทอดคั่นกลางเหมือนกัน มีหลังคาสังกะสีมุงครอบโดยตลอด ถ้าเรียกตลาดใหญ่ริมน้ำว่าถ้ำ ตลาดห้องแถวที่ฉันอยู่ ก็ควรเรียกว่าถ้ำเหมือนกัน แต่เป็นถ้ำสั้นๆ เท่านั้นเอง ตลาดที่เป็นถ้ำสั้นๆ มีอยู่หลายแห่งในย่านตัวอำเภอ ส่วนมากเป็นที่อยู่ของชาวจีนที่ยากจน หาข้าวกินเย็น หากลางคืนกินเช้า ส่วนพวกที่อยู่ตลาดใหญ่ริมน้ำ หรือตลาดใหญ่หลังที่ว่าการอำเภอ เป็นที่อยู่ของพวกร่ำรวย หรือมีอันจะกิน คือพวกพ่อค้า ตั้งร้านถาวร ซึ่งมีสารพัดประเภทการทำมาหากิน ถ้าถือแนวตลาดริมน้ำอันยาวเหยียดเป็นเส้นตรงที่อยู่แนวหน้าแล้ว ตลาดเก่าที่ฉันอยู่ก็ถัดลงมาเป็นเส้นสั้นๆ ขนานกัน ทิ้งระยะประมาณ หนึ่งร้อย เมตร มีทางเดินเล็กๆ เชื่อมกันได้ ซึ่งฉันใช้เป็นทางไปท่าน้ำริมคลอง ไปโรงเรียนและขึ้นมาตลาด ส่วนอีกปลายตลาดเก่า มีทางเดินทะแยงไปสู่ตลาดริมน้ำ ช่วงที่เป็นตลาดกลาง อันเป็นตลาดสดตอนเช้าที่ฉันต้องเดินไปซื้อกับข้าว ทางไปตลาดกลางนี้เฉียงไปทางขวามือ ตลาดกลางอยู่ห่างจากห้องแถวของฉันประมาณ เจ็ดร้อย เมตร แต่ฉันเดินจนชินจึงไม่รู้สึกถึงความไกลเลย จากปลายตลาดเก่าของฉันด้านนี้ ถ้าหากเลี้ยวออกทางซ้ายมือ จะผ่านลานกว้างอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นลานสนุกของพวกฉัน วิ่งว่าวกันในหน้าว่าว และเป็นสนามเล่นสนุกต่างๆ ตามประสาเด็กห้องแถว และที่สำคัญก็คือ ฤดูเก็บเกี่ยวที่ลานนี้จะเป็นชุมทางของชาวนา และพ่อค้าข้าวมาซื้อขายข้าวเปลือกกันเป็นประจำปีละครั้งมีกองเกวียนนับสิบสิบเล่มทุกวัน จนกระทั่งสิ้นฤดูขายข้าว บางครั้งที่ลานนี้จะเป็นสถานที่เปิดการแสดงมโหรสพต่างๆ มีการออกร้านขายของ ผู้คนคึกคักมาก ถัดจากลานนี้ออกไปอีกหน่อยหนึ่ง เป็นรั้วสังกะสียาวหลายสิบเมตร ล้อมรอบเนื้อที่ประมาณสองไร่เห็นจะได้ ภายในมีอาคารไม้ใหญ่โตเป็นสง่า ปลูกสร้างอยู่ เป็นสมาคมชาวจีนโพ้นทะเล ภายในมีห้องโถใหญ่ใช้เป็นที่ประชุม และที่ตั้งโต๊ะจีนเวลามีงานเลี้ยงต่างๆ ใช้เป็นที่แข่งขันกีฬาในร่มด้วย รอบๆห้องโถง อันเป็นห้องประชุมและใช้อเนกประสงค์ดังกล่าวแล้ว เป็นห้องเล็กห้องน้อยหลายห้อง ปกติใช้เป็นที่เรียนหนังสือจีนในตอนเย็นๆ ซึ่งมีพวกหนุ่มสาวชาวจีนมาเรียนกันนับสิบสิบคน ชั้นเรียนของเด็กๆก็มี พวกในตลาดห้องแถวของฉันมาเรียนหลายคน แต่ก๋งไม่ให้ฉันมาเรียน ถึงบอกว่าให้เรียนภาษาไทยที่โรงเรียนประชาบาลก่อน ภาษาจีนไว้เรียนเมื่อมีเวลาตอนโตๆแล้ว ก็ได้ อยู่เมืองไทยต้องรู้ภาษาไทย จะได้อยู่กับเขาได้อย่างสนิท ก๋งนักหนา ที่โรงเรียนจีนนี่เอง เป็นจุดนัดพบของหนุ่มสาวที่รักใคร่กัน ลงเอยด้วยความสุขหรือความเศร้ากันที่โรงเรียนจีนนี่เอง
ถัดจากรั้วโรงเรียนจีนหรือสมาคมชาวจีนโพ้นทะเลนี้ไป เป็นทางเดินเล็กๆ ขนานไปกับทางเกวียน อีกฟากหนึ่งเป็นแนวต้นไม้หนาทึบยาวเหยียด อันเป็นรั้วของสวนผักชาวจีน ซึ่งรวมแหล่งกันอยู่ที่นี่หลายสวนผักหลายเจ้าของ ทำกันมาตั้งแต่ก่อนฉันเกิดแล้ว สวนผักบางเจ้าสนิทสนมกับก๋ง เพราะเป็นหนุ่มที่มาบุกเบิกอำเภอนี้ด้วยกันเมื่อหลายสิบปีก่อนก๋งเป็นคนจีนกลุ่มแรกของอำเภอนี้ จึงไม่น่าแปลกใจที่ก๋งเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านร้านตลาดทั่วๆไป สวนผักเป็นสถานที่ที่ชาวตลาดห้องแถวของฉันและตลาดอื่นที่ใกล้เคียง ส่วนใหญ่จะต้องไปเยี่ยมทุกวัน ตั้งแต่เช้าตรู่ไปจนเย็นย่ำค่ำคืน ไม่ได้ไปหาซื้อผักหญ้ามาประกอบอาหารหรอก เพราะนั่นหาซื้อได้จากตลาดอยู่แล้ว และทางสวนผักเองก็ไม่ได้ตัดขายปลีก เขาขายส่งให้กับพ่อค้าแม่ค้าผักเจ้าประจำเท่านั้น เว้นแต่จะแบ่งปันกันกินฉันญาติมิตรนั่นอีกเรื่องหนึ่ง ชาวตลาดไปที่สวนผักนั่น เพราะวัตถุประสงค์อันเดียวกัน คือไปทำกิจส่วนตัวตามการบงการของธรรมชาติที่ว่าด้วยการขับถ่ายส่วนเกินของร่างกาย ที่สวนผักเป็นส้วมสาธารณะของชาวบ้านที่ไม่มีส้วมเป็นส่วนตัวในห้องแถวหรือในบ้านช่องของตน เมื่อก่อนนี้ก๋งกับฉันก็ต้องไปที่สวนผักนั่นเหมือนกัน เวลาธรรมชาติเร่งเร้า เพราะที่ห้องของเรายังไม่มีส้วมใช้กัน ต่อมาครูบรยงได้กรุณาจัดหาช่างมา ปลูกสร้างให้ที่หลังห้องแถว ซึ่งพอจะเจียดเนื้อที่ได้ ครูทำให้เราเพราะสงสารกึ่งที่อายุมากแล้ว ยังต้องเดินไปทำกิจที่สวนผัก ซึ่งอยู่ห่างจากห้องแถวของเราเกือบ สี่ร้อย เมตร และลำบากมากถ้าจะต้องฝ่าไปในยามค่ำคืนหรือตอนฝนตก ผู้ใหญ่อย่างก๋ง ความอาวุโสย่อมตีกรอบความประพฤติทั้งในที่ลับและที่แจ้ง จะแอบซุกกายปลดปล่อยทุกข์ตามขอบถนนรนแคม หลังพุ่มไม้ใบบัง ใต้สะพาน หรือตามมุมมืดข้างตลาดห้องแถว แบบเด็กๆ หรือหนุ่มคะนองย่อมไม่ได้ ฝนจะตกฟ้าจะร้องยังไง ก็ต้องฝ่าไปให้ถึงสวนผักจนได้ ฉันน่าจะข้ามเรื่องเหล่านี้ไป เพราะบางคนอาจจะเห็นว่าเป็นเรื่องที่น่ารังเกียจไม่สุนทรีอารมณ์แต่ฉันคิดว่าหากไม่เล่าตอนนี้ไว้แล้ว ชีวิตของเด็กห้องแถวยาจกอย่างฉันจะขาดความสมบูรณ์ไปได้ ซึ่งจะเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย บางสิ่งในวัยเด็กของฉันเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ในปัจจุบันนี้ได้เลือนหายไปแล้ว เมื่อเงาของความเจริญทางวัตถุได้เคลื่อนเข้ามาบดบัง ชีวิตคนยากจนเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนต่างกับในปัจจุบันนี้มาก ฉันโชคดีที่ได้เดินผ่านยุคสมัยเหล่านั้นมา ด้วยชีวิตของฉันเองมาสู่สมัยนี้อย่างต่อเนื่องกัน ได้พบเห็นความเปลี่ยนแปลงทางวัตถุของบ้านเมือง และความแปรผันทางจิตใจของผู้คน ด้วยสายตาและความรู้สึกของตนเอง ฉันรักชีวิตคนจนและชีวิตคนบ้านนอก ไม่ว่าชีวิตปัจจุบันของฉันจะแปลโฉมเปลี่ยนทิศทางไปอย่างไร ฉันก็ลืมชีวิตหนหลังไม่ลง ชีวิตที่มีก๋งเป็นแกน เป็นสรณะ สิ่งที่เห็นเมื่อวานนี้หรือวันนี้ พอถึงพรุ่งนี้มันก็จะเปลี่ยนไป เพียงแต่ช้าหรือเร็ว เพียงบางส่วนหรือโดยสิ้นเชิงเท่านั้นเอง ไม่มีใครจะเหนี่ยวรั้งความเปลี่ยนแปลงไว้ได้หรอก ก๋งเคยพูดกับฉันและเพื่อนบ้านบางคนที่มาปรารภถึงความเปลี่ยนแปลงของบางสิ่งบางอย่างที่เขาได้ประสบพบผ่าน บางคนเจ็บปวดแล้วก็เครียดกับความไม่คงอยู่ของสิ่งที่เขาฝังใจรักหลง เขาอยากจะชะลอกาลเวลาที่เขาพิสมัยนั้นไว้ให้นานเท่านาน แต่ถึงจะมองความเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นอย่างยอมรับและสงบ ภาวะการทำมาหากิน น้ำใจของคน ธาราวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมและประเพณี เอทเซเตอรา ก๋งบอกว่าไม่มีใครจะฝืนความเคลื่อนไหวของมันได้ เช่นเดียวกับไม่มีใครจะหยุดความเกิดแก่เจ็บตายของมนุษย์และนานาสิ่งมีชีวิตไว้ได้ เด็กจะต้องเกิดเติบโต
แม้แต่ก๋งวันหนึ่งก็ต้องถูกดินกลบหน้า ก๋งพูดเสียงแผ่วเบา ใบหน้าเหี่ยวย่นในวัยใกล้เจ็ดสิบปี มีรอยยิ้มเหมือนต้อนรับความตายอยู่อย่าง พร้อมแล้วทุกขณะที่หายใจเข้าออก แต่ฉันฟังแล้วใจหาย สองข้างทางที่ไปสู่สวนผักร่มรื่นด้วยละเมาะไม้ล้มลุก สลับกับไม้ยืนต้น ประเภท สแก มะขาม มะขามเทศ เป็นต้น ขึ้นแซมด้วยดงหนามพุงดอ กระถิน และบ่อย รั้วสวนผักเป็นต้นมะขามเทศหนาทึบ บางช่วงที่มีช่องโหว่หรือกงก้านบางตา จะถูกแซมด้วยก๋งมะขามเทศ หรือกงไม้ที่มีหนามแหลมแขนงดก ประเภทอื่นๆ ฉันคิดว่าเขาทำรั้วไว้เป็นพิธีอย่างนั้นเอง เพราะไม่เคยได้ยินว่ามีการลักผักในสวนกันเลย จะว่าไปประตูรั้วสวนผักเขาก็เปิดไว้ตลอดวันตลอดคืนอยู่แล้ว คงทำรั้วไว้บอกเขตสวนมากกว่า ชาวสวนผักไม่หวงของหรอก ขอกันกินได้เสมอ ตั้งแต่เช้าตรู่ชาวห้องแถวจะเดินไปสวนผักกันเป็นทิว แม่บ้านบางคนหิ้วตะกร้ากับข้าวแวะไปสวนผักก่อนแล้วจึงไปตลาด ระหว่างทางเจอคนที่รู้จักกันก็คุยกันโขมงเฉง ถ้าเจอใครบอกว่าไปสวนผักแล้วก็รีบโบกไม้โบกมือให้ไปเร็วๆเลย เพราะถึงอย่างไรก็เหนี่ยวไว้ไม่อยู่แล้ว ต่อให้เอาข้างมาฉุดด้วยก็ไม่อยู่ ถ้าใครรีบร้อนไปสวนผักโดยไม่ได้เตรียมกระดาษชำระไปจากบ้าน แล้วก็มักจะเขม้นมองหาเอาตามริมริมทางนั่นแหละ ดูมันจะใช้ได้ไปเสียทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเศษกระดาษห่อของ หรือถุงกระดาษเก่าๆที่ตกเรี่ยรายอยู่ตามทาง ชิ้นไม้เล็กๆก็พอได้ ถ้าจนปัญญาจวนตัวเข้าจริงๆ ก็เอื้อมมือหักกงสแกริมทางไปสักกง ใบสแกใหญ่ขนาดฝ่ามือ ผิวใบค่อนข้างสาก แต่ไม่คาย จึงใช้ได้สบายมาก กงงามๆ มีหลายสิบใบ บางทียังเหลือพอแบ่งปันให้เพื่อนร่วมทางถูกได้อีก ใบไม้อื่นไม่นิยมกัน ตอนขากลับตัวเบา อารมณ์แจ่มใส โลกสุดสวย จะพากันเดินทอดน่องชมธรรมชาติได้ บางคนถือโอกาสเก็บยอดผักตำลึงที่ขึ้นยั้วเยี้ยอยู่ตามรั้ว สวนผักมาทำกับข้าวหรือจิ้มน้ำพริกเสียด้วยเลยกัน เสียเที่ยว ฉันเองก็แวะไปเก็บยอดตำลึงอ่อนๆ มาทำแกงจืดหมูบะช่อออกบ่อยไป ประตูสวนผักทำด้วยสังกะสีแผ่นเดียว ตั้งขึ้นตอกติดอยู่บนกรอบไม้แข็งแรง แต่ประตูสวนผักไม่เคยปิด เพราะมีผู้เข้าออกทั้งวันไปจนถึงค่ำคืน ส่วนมากเจ้าของจะทำประตูไว้ตรงกับบ้านในสวนของตัว เพื่อที่จะได้มองดูคนเข้าออกได้ และประตูทางเข้าออกนี้อยู่ไม่ห่างจากตัวส้วมเท่าไหร่นัก เรียกว่าพอลอดประตูรั้วสวนก็เหลียวขึ้นส้วมได้เลย สะดวกสบายมาก ส้วมที่ว่านี้ปลูกอยู่ในน้ำขนาดบ่อเล็กๆ ปลูกเป็นทรงเดียวกันทุกสวนผัก คือเป็นเรือนไม้ตื้นๆบนเสาสูงๆอยู่กลางบ่อ มีสะพานไม้แผ่นเดียวพาดจากขอบบ่อถึงชานตัวส้วม สองถึงสาม สะพาน เพื่อป้องกันการจราจรที่แออัดมากในตอนเช้าๆ เพราะคนนับสิบนับร้อยครอบครัวนัดพบกันตามธรรมชาติที่สวนผัก ตัวเรือนส้วมแบ่งออกเป็นช่องเล็กๆ พอดีตัวคนอ้วนๆลงไปนั่งยองๆได้สบาย ที่ร่องคืนเว้นกระดานไว้ช่องหนึ่งตรงกลาง เพื่อเป็นทางผ่านของของเหลือใช้ ลงสู่บ่อ เรือนสวรรค์คนยากนี้จะแบ่งซอยออกไปประมาณสิบห้อง ด้านหน้าตีไม้ฝากระดานกั้นพอสูงแค่ไหล เวลานั่งทำกิจธุระหน้าห้อง ซอย
มีทางเดินปูด้วยไม้กระดานหนาๆ แล่นตลอดกว้างพอสวนกันได้สองคน บางสวนปลูกเรือนแฝดหันหลังห้องซอยชนกัน นับว่าให้บริการแก่ชาวบ้านอย่างจริงจัง เขาเล่าลือกันว่ามีหนุ่มสาวบางคู่ก่อเกลียวความรักกันจากสวนผักนี้เอง เดินไปเดินมาพร้อมๆกันบ่อยเข้า ถูกอกถูกใจ อีกไม่ช้าไม่นาน ระฆังวิวาก็กังวานเสียงไพเราะเพราะพริ้ง ก็กระนี้แล้ว ใครจะว่าสวนผักแห่งนี้ไม่สำคัญ
งานทำสวนผักเป็นงานที่เหน็ดเหนื่อย และต้องใช้เวลาคลุกคลีอยู่ตั้งแต่เช้ามืดจนย่ำค่ำ คนขยันสู้งานจริงๆเท่านั้นจึงจะทำสวนผักได้ เท่าที่ฉันเห็น แต่ละสวนผักจะทำกันเองในหมู่สมาชิกของครอบครัว ไม่นิยมจ้างลูกจ้าง อาจจะเป็นเพราะงานนี้ต้องการความละเอียดอ่อน เอาใจใส่ตลอดเวลาก็เป็นได้ จึงอาศัยคนอื่นได้ยาก ผู้มีส่วนได้เสียเป็นเจ้าของร่วมกันจึงต้องลงมือเอง งานสวนผักจะเริ่มต้นประมาณตีสาม คนสวนจะออกมาตัดผักไว้ให้เจ้าประจำมารับในตอนตีห้า พ่อค้าแม่ค้าผักจะมารับถึงที่สวนเอง แต่ถ้าต้องส่งไปขายถึงตัวจังหวัดหรืออำเภออื่น ตลาดอื่นไกลๆ เจ้าของสวนจะตัดไว้ตั้งแต่ตอนค่ำๆ ผูกมัดใส่เข่ง พรมน้ำกันเหี่ยวเฉาไว้ แล้วผู้ซื้อจะมารับเอาไปตอนดึกๆ พอฟ้าสางหมดจากงานตัดผักแล้วก็จะเริ่มรดน้ำผัก เนื้อที่ในสวนผักเขาแบ่งออกเป็นส่วนๆ แล้วยกเป็นร่องยาวๆ กว้างประมาณ สองถึงสาม เมตร แต่ละแถวมีร่องคูน้ำหล่อเลี้ยงตลอดปี บนร่องนั้นปลูกผักต่างชนิดกันออกไป ส่วนมากเป็นผักที่ประกอบอาหารประจำวัน เป็นผักคนจีน ไม่ใช่ผักสวนครัวที่คนไทยนิยมบริโภคกัน การรดน้ำผักเขาจะยืนที่ขอบร่องผัก แล้วใช้แครงด้ามยาวตักน้ำในร่อง น้ำขึ้นมาสาด ก้าวรดหน้าไปเรื่อยๆ จนครบทุกแปลงผัก และหลายๆวันเขาจะรดน้ำปุ๋ยสักครั้งหนึ่ง สมัยก่อนนั้น ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ยังไม่เป็นที่แพร่หลาย คือน้ำจากบ่อที่เป็นส้วมของชาวบ้านนั่นเอง น้ำนั้นเป็นปุ๋ยวิเศษสุดของชาวสวน ใช้ในอาชีพของเขาจึงลงทุนสร้าง ชาวสวนผักใช้ปุ๋ยธรรมชาติ วิมานกลางบ่อน้อยไว้บริการชาวบ้าน โดยได้ปุ๋ยเป็นสิ่งตอบแทน และคงได้บุญกุศลแถมพกด้วยไม่น้อยเหมือนกัน รายได้จากอาชีพสวนผัก นามพอสมความเหน็ดเหนื่อยแต่ละวันตลอดปี เว้นไม่ได้เลย คนสวนผักร้อยวันพันปีจะออกมาตลอดสักครั้งหนึ่ง ส่วนมากหมกอยู่กับงานประจำวันในสวนผัก ซึ่งไม่มีวันหยุดของเขานั่นเอง เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่เก็บตัวอยู่ในอาณาจักรที่มีรั้วมะขามเทศหนาทึบ เป็นเขตแดน มีคนไปเยี่ยมเยือนไม่ขาดระยะ แต่ไม่ได้วิสาสะกันเลยกับเจ้าของอาณาจักร ฉันสังเกตเห็นว่ามีแต่คนจีนเท่านั้นที่ประกอบอาชีพทำสวนผัก จนคนไทยเรียกกันติดปากว่าสวนผักเจ๊กหรือเจ๊กสวนผัก คนไทยที่ทำมาหากินกับแผ่นดินด้วยการเพาะปลูก พอจะแบ่งออกได้เป็นการทำนา คือปลูกข้าวเจ้าข้าวเหนียว อันเป็นอาชีพหลักของคนไทยเกือบทั้งประเทศ ถัดไปก็มีทำไร่ ทำสวน ส่วนใหญ่เป็นสวนผลไม้ยืนต้นที่เก็บผลปีละครั้ง เช่น มะม่วง น้อยนา เอนเซตรา และพวกพืชที่ปลูกและเก็บผลในระยะเวลาสั้นๆ เช่น ข้าวโพด แตง เอนเซตรา ไม่นิยมปลูกผักที่เป็นอาหารประจำวันของทุกครอบครัว ปล่อยให้เป็นอาชีพจำเพาะของคนจีนไปเสียหมดสิ้น คนไทย ที่ทำสวนก็มี แต่เป็นสวนหย่อมๆ ปลูกผักสวนครัว เช่นข่า ตะไคร้ มะกรูด มะนาว กระชาย กระเพรา พริก ลึดละ อันเป็นผักปรุงรสปรุงกลิ่น ที่ขายไม่ค่อยได้ราคา ไม่มีกำไรกำไรเป็นกอบเป็นกำ เพราะแต่ละครัวเรือนใช้บริโภคแต่เพียงนิดหน่อยเท่านั้นเอง ในมื้อๆคราวๆหนึ่ง ฉันถามก๋งว่าทำไมคนไทยไม่นิยมทำสวนผักอย่างคนจีน ก๋งตอบว่า คนจีนทำสวนผักเป็นล่ำเป็นสัน ก็เพราะว่าคนจีนกินผักเป็นอาหารหลัก นอกจากเนื้อหมู เช่น แกงจืด ผัดผัก ต้มผัก ซึ่งใช้ผักเป็นหลักใหญ่ แล้วคนไทยล่ะ คนไทยก็กินผักแยะเหมือนกัน ฉันถาม เพราะเคยเห็นที่บ้านลำดวนและบ้านครูบรรยง มีผักอยู่ในสำรับทุกมื้อ ก๋งพยักหน้าน้อยๆ แล้วอธิบายต่อ คนไทยส่วนมากกินผักเป็นเครื่องแนมอาหารรสจัดอื่นๆ เท่านั้น เช่น เช่น กินผักสดหรือผักต้มกับน้ำพริก หรือหั่นใส่แกงส้มแกงเรียง จะเห็นว่าผักเป็นเพียงส่วนที่ใช้ประกอบเท่านั้น แล้วผักที่คนไทยใช้นี้ก็ปลูกได้เองในบ้าน หรือไม่ก็เดินหาเกือบหาเด็ดเอาได้ตามริมทาง หรือในป่าละเมาะ เช่น กระถิน ดอกแค ดอกโส ผักบุ้ง ผักแว่น ผักตำลึง ยอดฟักทอง สายบัว กระจับ ลึดละ ไม้ผล ไม้ใบเหล่านี้ ยิ่งเด็ดมากก็ยิ่งแตกยอดอ่อนงามขึ้น จึงเก็บกินไม่รู้จักหมด ไม่จำเป็นต้องปลูกเพราะหาง่ายดายอยู่แล้ว แต่ที่น่านิยมก็คือ คนไทยที่ทำสวนผลไม้ยืนต้น เพราะเป็นการลงทุนทีเดียว แล้วสามารถเก็บผลต่อไปได้อีกนับสิบสิบปี ถ้าหมั่นเพียรดูแลปลูกแซมไว้เป็นระยะ จะเก็บผลไปได้ชั่วลูกชั่วหลานทีเดียว ยึดเป็นอาชีพประจำตระกูลได้อย่างดี ฉันถาม แล้วอย่างไหนดีกว่ากันละก๋ง การทำสวนผักกับการทำไร่ทำสวนน่ะ ก๋งมองหน้าฉันแล้วส่ายหน้า ตอบไม่ได้หรอกหก มันตีกันไปคนละอย่างคนละทาง ทำสวนผักได้เงินเบ็ดเตล็ดทุกวัน ส่วนทำนาทำสวนนั้น ปีหนึ่งเหนื่อยคราวเดียว แต่ก็จะได้เงินเป็นก้อนปีละครั้งเดียวเหมือนกัน จะว่าสิ่งใดดีกว่าอีกสิ่งหนึ่งนั้น ต้องดูที่ความพอใจของคนนั้น ว่าต้องการชีวิตหรืออาชีพและผลตอบแทนอย่างไร ฉันพยักอย่างเข้าใจ ก๋งเสริมขึ้นอีกว่า สิ่งที่เราทำด้วยใจรักที่สุด คือสิ่งที่ดีที่สุด ซึ่งอาจจะไม่ใช่งานที่ให้ผลประโยชน์กับเรามากที่สุด